มาดูครับ วิธีการห่อผลจำปาดะด้วยถุงเพาะชำนะครับ อ่า ตัดดูเราเราเราคลิปรูแล้วใช่ไหมเราคลิปรูแล้วอ่าเราพ่นสีหมายไว้ชุดไหนชุดหนึ่งชุดสองนะครับอ่าวันนี้มาห่อเอามาห่อทำยังไงก่อน
เก็บรู้แล้ว
เอาแม็กเอาเอาเย็บด้วยแม็ก เพรกหนึ่งครั้งเอา แล้วทำยังไง
สวมเลย
สวมเลยสวมยังไงจากตูด ใส่จากตูดขึ้นบนเอาอ่า ขึ้นไปขึ้นไป เออเอาแล้วทำยังไงต่อ เอาพับพับปากถุงไว้นะครับแล้วก็อ่าพับไหมพับก็ได้เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบช้าๆเออเออ เอฟ ซี ดูไม่เห็นอ่ะอ่ะเมื่อกี้ใส่แม็กไปได้ตัวเย็บแม็กสองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งต้องทำยังไงเอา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 ต้องไปเช่าเฮลิคอปเตอร์มาจากเอ่อมณฑลทหารบกไหม ดูไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเห็นด้วย เอาเอาเอาเฮลิคอปเตอร์นะครับ เอาเฮลิคอปเตอร์มายิงแม็กอ่าเอา มายิงแม็กอีกตัวหนึ่งพรึบ เสร็จแล้วใช่ไหมอ่า
เสร็จแล้ว
จะแม็กสองตัวนะครับ ไหนบ้านนะ อ่าซ้ายตัวขวาตัวเรียบร้อยใช่ไหมอ่า ซ้ายตัวขวาตัวเรียบร้อยถ้ากลัวมันไม่อยู่ก็ใส่ไปอีกตัวหนึ่งซ้ำไปเลยอ่านะครับ เอาอีกตัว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 อีกใบหนึ่ง เอาสีอะไรอันนี้สีเหลืองไหม
เหลืองแดงเหลืองแดง
เหลืองแดง เหลืองเหลืองอันนู้นเหลืองแดงแล้วเบอร์
เหลืองนะ
สีแดงไทยก่อนแล้วอันนี้เหลืองแดง แล้วก็สีเหลืองนะครับไอ้รุ่นที่สามนี่สีเหลือง เย็บแม่งยังไงพับถุงไหม
ครับ
เอาพับถุงแล้วก็ไหนดูไม่เห็น เย็บแม็กเย็บแม็ก เอากรึบเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็ฉีกถุง
เรียบร้อย
ฉีกปากถุง อ่า ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับอ้าวเฮลิคอปเตอร์นี่ต้องเช่ามาทั้งวันนะครับ เฮลิคอปเตอร์นี่ต้องเช่ามาทั้งวันนะครับเอามาแล้วยัง เอาเอาส่งกระสุนแม็กมา เอาเอาส่งกระสุนแม็กมาเอาช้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 าเย็บแม็กอีกตัวหนึ่ง เอาพับถุงก็ได้ไม่พับก็ได้พับก็ดีเอา เอาเอาอีกตัวหนึ่ง กดลงไปเป๊กเรียบร้อย เย็บแม็กแค่สองตัวนี้เรียบร้อยแล้วโอ้ แล้วนั่นอะไร โอ้มันง่ายขนาดนี้เลยใช่ไหม เอาถุงใส่รอบเอวเลย
ง่ายง่ายง่าย
เนาะ ใส่กระสอบ หนึ่งร้อยใบสองร้อยใบนี่ขึ้นไปทีเดียวไม่ต้องขึ้นลงขึ้นลงนะใช่ไหม
ผมขึ้นแล้วขึ้นทีเดียวไปเลย
ขึ้นทีเดียวไปเลยโอ้ช่างสะดวกง่ายดายอย่างนี้เชียว